ง
เราต้องเป็นดาว TikTok
นี่คือ
ถ่ายรูป
ต้องเดี๋ยวลงมาข้างหลังไหมพี่แนน
เราต้องเปิด
มันจะได้ขนาดไหนละหบเนี่ย เอาโทษค่ะ
ไม่ยกโทษให้ค่ะ
เออขอโทษค่ะ
ให้พี่ของขวัญก่อน ป้าไม่รู้จักจริงๆเหรอ
อะไรหรอ
เพลงป้าไม่รู้จักจริงเหรอ
มาทำไมไม่ซ้อมไปเป็นแดนเซอร์พี่ลำไยอ่ะ
ป้าไม่รู้จักเพลงนี้จริงเหรอ
เออ
พี่ตาให้ตา
อ่ะฟังเลย
พี่ตา
ใครแล้ว
ตาแหม
ไม่บังอ่ะ
ไหนเราอยู่ไหน เอาเราอยู่นี่ อันนี้คือรูปใช่ไหมรูปใช่ไหมบาบางอ่ะบาลูกบาบางมองไม่เห็นแล้วเขาวเนี้ย ไม่เห็นละ เออ เนี่ยเห็นละเห็นละ
เอ๊ะ
มันต้องพาโนรามาไหมทั้งนั้นอ่ะ
เป็นหรือเปล่า เนี่ยเพลง
มันคือเพลงอะไร
เออ
เพลงเขาดังมากเลยนะบา
ป้านะขอสักยกแบบ
อย่างนี้ปาดผม
เออ
ไปไปเร็ว
มีท่าปาดผม
คาดหวังอะไรกันครับเนี่ย
อ่ะเร็ว
เป็นยังไงอ่ะ
เต้นเลย feel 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 feel
ยังไงนะยังไงนะ
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้มันไม่ใช่บาสเลยอ่ะ
ทำไม่เป็น
เธอ